รวม 10 คนดังชื่อเจ เก๋เลิศแรงทุกเทศกาล 1. เจ ชนาธิป นักฟุตบอลหนุ่มขวัญใจชาวลูกหนัง ที่ใครๆต่างก็ชื่นชอบในความสามารถ และยังเป็นไอดอลของใครหลายๆคนที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักฟุตบอลเหมือนหนุ่มคนนี้ 2. เจ จินตัย นักแสดงหนุ่มลูกครึ่งคุณพ่อลูกหนึ่ง ถือว่าเป็นนักแสดงที่รับงานละครอย่างต่อเนื่อง และรูปร่างไม่เคยเปลี่ยนไปเลย แม้เวลาจะผ่านไปนานแล้วก็ตาม แบบนี้สินะที่เขาเรียกว่ากาลเวลาไม่สามารถทำอะไรได้เลย 3. เจด้า จิดาริน นางแบบสาวสวยสุดแซ่บลูกสาวของคุณพ่อเจ เจตริน บอกเลยว่าเธอคนนี้มีดีกรีเป็นถึงนางแบบระดับโลกเลยทีเดียวนั่นเองครับคุณผู้ชม 4. เจเจ ชยกร นักแสดงวัยรุ่นหนุ่มหน้าหล่อแห่งค่าย GMM ที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก และผลงานการแสดงบอกเลยว่าไม่ธรรมดาสำหรับหนุ่มคนนี้ 5. เจ เจตริน นักร้องนักแสดงคุณพ่อลูกสามขาแดน ที่ถึงแม้อายุจะเข้าเลข 5 แล้วก็ตาม แต่บอกเลยว่าความแซ่บยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ทั้งหุ่น ลีลา การร้องเพลงและเสน่ห์ ต้องบอกว่างานในวงการบันเทิงนั้นยังคงแน่นเอียดเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลย 6. เจ มณฑล ดารานายแบบยุค 90 ที่หันไปทำงานเบื้องหลังและงานดนตรี เลยทำให้แฟนๆคิดถึงกันมากมายพอสมควร เพราะหนุ่มเจนั้นเคยเป็นดาราสุดฮอตที่มีค่าตัวสูงลิ่วมาก่อนในอดีต ปัจจุบันความหล่อยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไปเลย 7. เจเจ กฤษณภูมิ นักแสดงหนุ่มหน้าตี๋ขวัญใจวัยรุ่นที่ไม่ว่าขยับตัวทำอะไร ก็มีแฟนๆติดตามไปซะหมด และฝีมือการแสดงของหนุ่มเจเจนั้นก็ไม่ธรรมดาอีกด้วย เป็นนักแสดงวัยรุ่นเลือดใหม่ที่น่าติดตามกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียว 8. เจสัน ยัง อดีตนักร้องดาวร้ายในปัจจุบันที่ตีบทแตกกระจุยกระจาย ไม่ว่าละครเรื่องไหนหนุ่มคนนี้ก็เอาอยู่ ปัจจุบันยังคงมีผลงานละครอย่างต่อเนื่องแบบไม่ขาดสายเลยก็ว่าได้ 9. เจนิส เจนิตา สาวหมวยหน้าสวย นางร้ายสุดแซ่บที่ใครๆต่างก็พูดถึงกันเป็นอย่างมาก ถ้าละครเรื่องไหนที่มีสาวเจนิสเล่นด้วยแล้วล่ะก็เรตติ้งพุ่งกระฉูดอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชม ปิดท้ายกันที่เจนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร ฮอตไม่แพ้ใคร เป็นนางเอกในวงการมากกว่า 20 ปี และล่าสุดสาวเจนี่นั้นก็กลับมารับงานละครอีกครั้ง หลังจากที่ห่างหายไปนาน ในละครเรื่องมัดหัวใจยายซุปตา ซึ่ง fitting กันไปแล้วเรียบร้อยนั่นเองครับสำหรับละครเรื่องนี้ ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ